ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าความสุขในชีวิตของผมเองเนี่ยเกิดจากการให้ สวัสดีครับผมวิน เมธวิน อังคทะวานิชนะครับ อดีตเนี่ยเคยเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับแล้วก็พิธีกรรายการทีวีด้วยนะครับแต่ว่าอดีตกว่านั้นนะฮะหลายคนอาจจะเคยจำได้ว่าผมเคยออกอัลบั้มเพลงด้วยแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงด้วยนะครับ
ในวันที่เธอหนาวเธอเดือดร้อนใจ มีมือของฉันที่อยู่ช่วยเธอเสมอไป
จากสิ่งที่ผมเคยทำมานะครับก็ ผมคิดว่าการที่มาลงสก.ครั้งนี้นะครับหรือว่าสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นงานที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมเคยทำแบบไม่เป็นทางการนะฮะ ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่ายิ่งเราให้เรายิ่งมีความสุขใช่ไหมฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าผมจึงอยากเข้าไปในชุมชนมากขึ้นอยากเข้าไปในวงกว้างมากขึ้นในสมัยก่อนที่ผมอาจจะเอา อาหารไปให้คนบางคนในวันศุกร์สัปดาห์ละครั้งนะฮะ จากนี้เราทำงาน ประเภทเดียวกันแต่ใหญ่ขึ้นอยู่ในเขตที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ผมคิดว่าพญาไทเนี่ยเป็นเขตที่น่าอยู่เรามี ร้านอาหารเรามีออฟฟิศเรามีบ้านเดี่ยวเรามีตึกแถวและเราก็มีชุมชนด้วยนะฮะอยู่กันได้อย่างประนีประนอมแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เป็นเมืองที่น่าอยู่จริงๆนะครับแต่ว่าพญาไทเองก็เป็นเขตที่มีปัญหาเยอะเหมือนกัน มีหลากหลายชีวิตที่อยู่ในเขตของพญาไทเล็กๆแบบนี้ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของพญาไทนะฮะ ที่ทำให้ผมเนี่ยอยากจะเข้าไปแล้วก็อยากจะเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็อยากจะทำงานกับเขตนี้มากขึ้นยิ่งเข้าไปยิ่งเห็นเสน่ห์ของพญาไทครับ วันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับอย่าลืมนะครับออกไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์กันนะครับเลือกสก.เขตพญาไทเบอร์ 1ครับวิน เมธวิน อังคทะวานิชครับ